อยากกินส้ม มีแต่บักสีดา คือได้บักสีดาด้า โอ้ย สิอึดบ่ ผู้บ่าวปลูกไว้เนาะ
พูดแล้วอะ
กินนำอยู่บ่
กิน ปาดสองหน่วยเลยน่ะ
เออ สับยากเพราะว่า
สับเป็นแต่เข้ามือแท้
โอ้ย
ตก
ตก มาเด้อค่ะ มื้อนี้มากินบักสีดากับน้องด้า
อีหยังเกาะ
บักสีดา ยังบ่ทันละชวนกับมาโลดเนาะ อันนี้
แม่ได้ยินแว่วๆ นะ
โอ้ย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ให้ปาดแล้วอยู่กินแล้วเนาะ
ปาดแล้วกินก่อนหมู่โลด
เอามาแต่ไสเกาะ
ผู้บ่าวปลูก มันสิอึดบ่ แซ่บอยู่บ่ คือสิบ่ เดี๋ยวปาดหนึ่งหน่วยก่อน บ่แม่นหยังดอก เมื่อยค่ะ
ชิมดิค่ะ
ขอซิมก่อน คืออยากกินบักสีดาเนาะมื้อนี้
แซ่บเลยอะ
ตกแลงมาก็หากินผลไม้เนาะ
แซ่บเนาะ
สุดยอด แบบเมื่อยๆ มาจั่งสิมาหากินผลไม้ มีแฮงค่ะ ใส่พริกเกลือเยอะๆ เลย
อันนี้มักเฮ็ดเนาะ แซ่บ
เห็นบักม่วงเต็มติ๊กต็อกใช่ป่ะ มาที่นี่ อยู่บ้านมีแต่บักสีดาก็เลยหาบักสีดามากินก่อน แซ่บ <laughs> มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน
แซ่บอีหลี
อันขอตากล้องซิมนำหน่อยจ้ะ
มา มา
อ่ะ นี่นะคะ
ตากล้องก็ยืนจับกล้องจนอยาก
ตากล้องก็อยากนำด้วยจ้า แต่แซ่บ
แซ่บปะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เอ้า ยังบ่ครบอ่ะ แซ่บมีแฮงค่ะพี่น้อง กินอยู่หน้าบ้านเนาะมื้อนี้ ด้วยพริกหลายๆ แซ่บอีหลี มีแฮง เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว ช่วงนี้ก็เบิ่งใน YouTube ไปก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเฟซเฮาถูกระงับเนาะ
นี่แจ่ว ลองกิน อุ้ย
แต่มีบักม่วงคือสิแซ่บเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้กินบักสีดาแก้ขัดก่อน สุดยอด โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอไปกินดีๆ ก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย